ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมก็มาฉีดยาคุมฆ่าหญ้านะครับท่านผู้ชม ฉีดยาคุมฆ่าหญ้าข้าวนะครับก็หลังจากที่ผมหว่านไปแล้ว ได้1อาทิตย์นะครับ1อาทิตย์วันนี้ก็วันเข้าวันที่8นะครับก็เข้าวันที่8ก็ได้1อาทิตย์พอดีนะครับ ก็มาฉีดมันแต่น้อยหน่อยนะครับท่านผู้ชม คือผมส่วนใหญ่แล้วผมต้องการ เอาคุมมากกว่านะครับเอาคุมไว้ ดีกว่าเราไปฆ่านะครับท่านผู้ชม เพราะ เราไปฆ่าเนี่ยบางทีถ้าฆ่าข้าวโตเนี่ย มันจะ บางครั้งเนี่ยถ้าละอองยาเราไปโดนน้อยเนี่ยหญ้ามันจะไม่ค่อยอยู่นะครับแล้วเป็น ฤดูแล้งอย่างเงี้ยนะครับหญ้ามันจะแกนนะครับนะท่านผู้ชม ผมให้ดูข้าวกันนะครับอันนี้ข้าวหนึ่งอาทิตย์นะครับไม่ทราบว่าท่านผู้ชมพอใจเห็นไหมนะครับ มันก็ไอ้ที่2ล็อกหรือ2วิ่งข้างบนเนี่ยจะเขียวดีนะครับท่านผู้ชมซึ่งน้ำแห้งดีนะครับ น้ำแห้งดี นะครับ ก็ ผมก็มาฉีดยา คุมค่านะครับวันนี้นะครับ อันนี้คือวิธีทำของผมนะครับที่ผมทำเนี่ย ผมไม่ได้มาฉีดเก็บเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้มาฉีดเก็บเลย ผมฉีดครั้งเดียวจบนะครับอันนี้2ล็อกล่างนี่ก็ มันค่อนข้างจะ ยังไม่ค่อยเห็นเขียวเท่าไหร่นะครับน้ำมันถึงแห้งไปได้ 3-4 วันเองนะครับท่านผู้ชม นี่มันสาเหตุมันคืออย่างนี้นะครับนี่ข้างล่างนี่ก็ ติดกันเขาก็ยังไม่ทำอยู่อย่างนี้นะครับ ไอ้เจ้านั้นเขาก็เพิ่งหว่านไปได้3 วันกับวันนี้เองนะครับเนี่ยเราดูน้ำในร่องมันก็ยังไม่แห้งนะครับ มันก็เลยยังไม่ค่อยเขียวดีเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม อันนี้ คือวิธีการของผมนะครับผมเน้นนะครับผมเน้น เรื่องการคุมนะครับผมไม่ได้เน้นเรื่องการฆ่านะครับ เพราะผมฉีดแต่เล็กนะครับ เพราะฉีดข้าวตัวนั้นมันจะเอาไม่อยู่นะครับ นี่ทีนี้ผมให้มาดูเครื่องกันวันนี้ผมเอาตัวนี้มานะครับเป็นเครื่องพัดลมนะครับ ไม่ใช่เครื่องปั๊มนะครับวันนี้ คือเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ มาฉีดนะครับ ผมเน้นคุมนะครับผมย้ำผมเน้นคุม เขาไว้แล้วบางทีเนี่ย ฉีดไปแล้วเราไม่มีน้ำใส่นะครับท่านผู้ชมผมเนี่ยประมาณอีก สัก2 อาทิตย์นะครับก็ประมาณ2 อาทิตย์ ก็ดินขาวเลยนะครับก็ดินขาวเลยกว่าจะได้น้ำนะครับเพราะมันได้น้ำเป็นรอบนะครับ นี่ก็บอกน้ำผมนะครับ แล้วทีนี้ผมให้มาดูยานี่นะครับผมเอาซื้อมานะครับนี่ โคมาโซนนะครับ โพพานิวนะครับนี่ผมเอาตัวนี้มานะครับ ขวดละ200กว่าบาทนะครับ239 บาทหรือไงเนี่ยนะครับสั่งมานะครับผมไม่ได้เอายาขวดละ400-500มาฉีดนะครับ8 ไร่ 2 งานนะครับ8 ไร่ 2 งานผมก็เอา มา2 ขวดเพราะเครื่องตัวเนี้ยนะครับมันเป็นละอองฝอยนะครับมันประหยัดยาดีนะครับ แล้วผมมาบอกกับตัวนี้นะครับท่านผู้ชมเอาตัวนี้มาช่วยนะครับเอาตัวนี้มาช่วย เนื่องจากข้างบนเนี้ยนะครับข้างบนเนี้ยเขาปล่อยน้ำมาหาผมแล้วมันมีสลางเยอะนะครับผมเลยเอาตัวนี้มาช่วย บิทไทรีแบกนะครับตัวเนี้ยนะครับ ก็เลยเอามาช่วย เพราะหญ้ามันเกิดแล้วหญ้ามันขึ้นแล้วนะครับเพราะ หญ้ามันไม่ได้กลัวหนาวเหมือนข้าวนะครับมันไม่ได้กลัวหนาวเหมือนข้าวท่านผู้ชมผมก็เลยเอาตัวนี้มาบวก มาช่วยนะครับคือเอามาช่วยฆ่าตัวนี้มาฆ่านะครับช่วย ให้มันตายดีขึ้นนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือวิธีทำของผมนะครับวิธีทำของผม วันนี้บวกน้ำนะครับ บวกน้ำ ผมก็ออกมาฉีดนะครับก็มาแต่กระเช้าตอนนี้ก็ เกือบจะเที่ยงวันละนะครับ ก็มาฉีดเดี๋ยวผมให้ดูกันก็ใกล้ๆนะครับดูกันใกล้ๆว่าข้าวมันโตขนาดไหนนะครับข้าว1 อาทิตย์นะครับนี่ ท่านผู้ชม นะครับ ยาวประมาณนี้นะครับนี่ นะครับ แต่ให้ดูมุมสูงๆไม่ทราบว่าท่านผู้ชมพอจะเห็นหรือเปล่าไม่ทราบนะครับพอจะเห็นเขียวไหมครับแต่ ที่ผมเห็นนี่เห็นละนะครับ ผมเห็นเขียวหมดละนะครับ ยกเว้นสองล็อกล่างนี่นะครับสองล็อกล่างนี่มัน ก็เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้น้ำมันทิ้งแห้งไปได้ 3-4 วันเองนะครับ ก็ อีกบางส่วนก็ เน่าไปนะครับเนื่องจากน้ำมันขุ่นนะครับแต่ถ้าน้ำใสนี่ข้าวเกิดนะครับ เพราะข้างบนเขาปล่อยน้ำมาแล้วน้ำก็ตึงของผมอยู่มันไม่แห้งนะครับ ก็อันนี้ ที่ผมให้ดูในหน้าวันนี้นะครับข้าว1 อาทิตย์นะครับ1 อาทิตย์แล้วก็ผมหว่านไปแค่150 กิโลกรัมนะครับนา8 ไร่ 2 งานนะครับ อันนี้ก็จะให้ท่านผู้ชม ผู้ดูมาดูกันนะครับ ฉีดยาฆ่าหญ้ายาจะดีขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชม มันอยู่ที่ตัวเรานะครับมันอยู่ที่ตัวเรา ว่า ตัวเราปฏิบัติอย่างไรนะครับ ต่อให้ยาดีขนาดไหนถ้าเราปฏิบัติไม่ถูกหรือ เราไปใช้ตอนข้าวโตเนี่ยมันเปลืองยาและอีกอย่างมันไม่ค่อยจะอยู่นะครับ อันนี้เหตุผลที่ผมต้องมาฉีดแต่เล็กนะครับ ซึ่งเป็นฤดูหนาวอย่างเงี้ย แล้วก็ฤดูแล้งเนี่ย หญ้าเขาจะแก่มันจะแข็งนะครับอันนี้ก็มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับสำหรับ การฉีดยาคุมฆ่าหญ้าในนาข้าว นะครับสำหรับปีนี้ ฤดูนาปังนะครับก็ ให้ท่านผู้ชมผู้ดูได้ดูกันแค่นี้สวัสดีครับ นะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ